สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้บอกช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดน มื้อนี้ได้ตำกุ้งสุกใส่หมูยอมาสู่พี่น้องกันกินนะครับ มื้อนี้จะกินกับผักบุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อย แช่น้ำเกลือแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ผักบุ้งจีน เอ้ย ซื้อมากับข้าวเหนียวก็ครับผม รองท้องด้วยกับข้าวเหนียวกันเด้อ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เสียงก็ยังแหบๆอยู่ คุยกัน เอาไป ช่วงเทื่อจะลวกกินครับ แต่ว่าผักบุ้งคนละอย่างนะพี่น้องเด้อ กินเท่ากับแช่น้ำเกลือ ล้างดีๆ กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปครับ กรอบๆ กรอบดีขนาด มาพี่น้องมา หาปูหาปลากินกันเด้อ กินสุกไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในช่วงแบบ <coughs> ไข้หวัดอยู่ เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้องเนาะ แซ่บพอครับ ถ้าบ่เผ็ดก็ได้ ซี้ดซาดอยู่ งามคัก ผักก็ได้ ค่อยๆจะลวก นั่นเป็นผักบุ้ง ที่ว่าผักบุ้ง ไอ้ผักบุ้งต้นใหญ่ๆไหมครับพี่น้อง ผักบุ้งก็หลายสายพันธุ์อยู่เด้ ดีขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ไข้หวัดก็เลย จังมื้อหน้าจะก้อยเป็นตัว คุย ก้อยเป็นตัวจั่งซี้เลยพี่น้อง มื้อหน้า ครับ คำใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่แฮง มันบ่แม่นกุ้ง ไอ้กุ้งสดเด้อพี่น้อง กุ้งเขาแช่แข็งมา แพ็คใส่ถุงมาครับ ก็เลยบ่กล้ากินดิบ แล้วผักก็ยังยิกๆ ยักๆ เมนูตำ เป็นน้ำแดงก็แซ่บนั่น ลองไหม ไม่ บ่รู้ว่าเสียงดังชัดบ่พี่น้อง ลองดู อย่างแซ่บ ตำเองแซ่บเอง พริกบ่แล้ว เรียกว่าใส่พริกแห้งนำ แค่นี้ก็จะเผ็ดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เผ็ดก็จะลดลงแน่ เพราะว่าคอพี่น้องเอ้ย คอบ่ค่อยดี หมูยอเฮ็ดตอนยาวๆ หลายกว่าก็มี ส่งกับบีบแซงอีก เอาน้ำมันพายก็มา สี่ตัวก็อิ่มแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ อะไร ฮ้อน เครื่องอยู่ก็จริงนะ ฮ้อนพี่น้อง เหรอ ขนาดบ่เฮ็ดเผ็ดหลายเด้เนี่ย ใส่พริกประมาณห้าหน่วยพี่น้อง บ่เผ็ดแสบพริกก็ได้ หมูยอไทยเฮา ใบมันหลายครับ ผักบุ้งก็ได้ กินจนจะอิ่ม ตำเจ็ดแปดเก้าตัวก็เมมเต็มพี่น้องค่ะ <laughs> ตัดเซยยังกินอ่ะ อร่อย กรอบ แซ่บ ใบกินไปละ เนื่องจาก กรอบมาก สมเป็นผักบุ้งอีหลี โอเคครับพี่น้อง มาหอมของอิ่มนะครับผม เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ กินมาบ่แบบใด บ่แซ่บแบบใดบ้างนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย